สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ในระบบราชการไทยมาคุยกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นข่าวล่าสุดจากกระทรวงสาธารณสุขหรือสธที่เปิดโอกาสให้แพทย์ได้เพิ่มพูนความรู้ความเชี่ยวชาญ เราจะมาดูกันจากเอกสาร แพทย์ลาเรียนเสมือนไปราชการ .pdf นะคะ เพื่อทำความเข้าใจว่าหลักสูตรใหม่คืออะไร แล้วมันสำคัญยังไงต่อแพทย์ แล้วก็ต่อระบบสาธารณสุขโดยรวมของเราบ้าง
ครับ น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
เอาละค่ะ เริ่มเลยนะคะ ประเด็นหลักๆก็คือ อกพกระทรวง หรือคณะอนุกรรมการสามัญเนี่ย มีมติประชุมเมื่อ 29 กรกฎาคม 68 อนุมัติหลักสูตรเพิ่มเติม ให้แพทย์ในสังกัดไปศึกษาหรือฝึกอบรมได้
ครับผม
โดยให้ถือว่าเป็นการไปปฏิบัติราชการใช้คำว่าเสมือนไปราชการนะคะ
อ๋อ ครับครับคำนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ ตามหนังสือแจ้งเวียนลงนามโดยนพภูเดชสุรโคตเมื่อ 4 สิงหาคม 68 ที่ผ่านมานี่เอง จุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ พอได้สถานะนี้แล้วเนี่ย สามารถนำผลการเรียนไปใช้ประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนได้ด้วย อันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ คือคำว่าเสมือนไปราชการเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่การอนุญาตให้ไปเรียนเฉยๆนะครับ มันคือการยอมรับว่าการพัฒนาตัวเอง การเรียนต่อเฉพาะทางเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานราชการ เป็นการลงทุนในตัวบุคลากร
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งมันสำคัญมากนะครับ ในระบบที่บางทีบุคลากรทางการแพทย์อาจจะเจอปัญหาเรื่องโอกาสเรียนต่อ และมันกระทบสถานะเดิมหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆ
อืม
การให้สถานะเนี้ยมันก็เลยเหมือนช่วยลดอุปสรรคตรงนั้นไปได้เยอะเลยครับ แล้วก็อาจจะสะท้อนว่านโยบายเริ่มมองเห็นความสำคัญของการพัฒนาคนในระบบมากขึ้น เพื่อจะรักษาแพทย์เก่งๆ ให้อยู่กับสธนานขึ้นด้วย ท่ามกลางการแข่งขันกับเอกชนนะครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าสถานะเสมือนไปราชการมันช่วยปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้การเรียนต่อไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอย่างเดียวอีกต่อไป แล้วหลักสูตรที่สธอนุมัติเพิ่มเติมรอบนี้มีอะไรบ้างคะพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ มี 3 หลักสูตรหลักๆ ที่อนุมัตินะครับ 1 คือหลักสูตรแพทย์ประจำบ้าน อนุสาขาเวชศาสตร์ฉุกเฉินนอกโรงพยาบาล หรือ Pre-Hospital Emergency Medicine นะครับ
อ๋อ ค่ะ EMS
2. หลักสูตรประกาศนียบัตรในวิชาชีพเวชกรรม ด้านต้อหิน หรือ glaucoma
ค่ะ ต้อหินนี้ก็ปัญหาใหญ่
และ 3. หลักสูตรประกาศนียบัตรในวิชาชีพเวชกรรมด้านนาสิกวิทยาและโรคภูมิแพ้ หรือ Rhinology and Allergy ครับ
อืม แล้วที่สำคัญคือมีสถาบันฝึกอบรมในสังกัดสธเองรองรับหลักสูตรพวกนี้ด้วย ก็ยิ่งทำให้เข้าถึงง่ายขึ้นไปอีก
ทั้ง 3 สาขานี้ฟังดูแล้วแบบว่าตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพที่เราเจอกันบ่อยๆ เลยนะครับ ทั้งเรื่องฉุกเฉินนอกโรงพยาบาล หรือว่าโรคเรื้อรังอย่างภูมิแพ้ แล้วก็ปัญหาตาในผู้สูงอายุด้วย ถูกต้องเลยครับ การเลือก 3 สาขานี้มาก็คงมองเห็นแล้วว่า ระบบสุขภาพต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เร่งด่วน อย่างเวชศาสตร์ฉุกเฉินนอกโรงพยาบาลเนี่ยอันนี้คือหัวใจเลยนะครับของการช่วยชีวิตคนตั้งแต่จุดเกิดเหตุก่อนมาถึงโรงพยาบาล
ค่ะค่ะสำคัญมาก
การมีผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น ก็ช่วยยกระดับทั้งระบบการแพทย์ฉุกเฉินได้เลย ส่วนต้อหินก็อย่างที่ทราบกันว่าเป็นสาเหตุหลักๆ อันหนึงของตาบอดที่จริง ๆ ป้องกันได้
ใช่ค่ะ
ถ้ามีหมอที่เชี่ยวชาญมากขึ้น ก็เพิ่มโอกาสให้คนไข้รักษาการมองเห็นไว้ได้ แล้วสุดท้ายด้านนาสิกวิทยากับโรคภูมิแพ้ อันนี้ก็เป็นโรคที่เจอบ่อยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ กระทบคุณภาพชีวิตคนเยอะมาก
จริงค่ะ เป็นกันเยอะมาก
การมีหมอเฉพาะทางมากขึ้น ก็จะช่วยวินิจฉัยรักษาโรคซับซ้อนพวกนี้ได้ดีขึ้น สรุปง่ายๆ ก็คือการเพิ่มผู้เชี่ยวชาญในสาขาเหล่านี้ มันช่วยยกระดับคุณภาพบริการที่สธให้กับประชาชนโดยตรงเลยครับ
จำดูแลนโยบายนี้ก็เหมือนเป็นการกดประตูบานใหญ่ให้แพทย์ในระบบราชการเลยนะคะ ได้พัฒนาตัวเองเต็มที่ขึ้น ทั้งเพิ่มทักษะ ความเชี่ยวชาญ สร้างความก้าวหน้าในอาชีพ แล้วก็ผลลัพธ์สุดท้ายที่สำคัญสุดก็คือประชาชนได้รับการดูแลที่ดีขึ้น
ใช่ครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก เป็นก้าวที่น่าชื่นชมจริง ๆ แต่ว่าถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือว่า พอเราผลิตผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ออกมาแล้วเนี่ย จะมีกลไกหรือมีแผนงานยังไง ที่จะกระจายแพทย์เหล่านี้ไปในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อาจจะยังขาดแคลนอยู่
อ๋อค่ะ เรื่องการกระจายตัว
ครับ เพื่อให้แน่ใจว่าประโยชน์จากการมีหมอเก่งๆ เนี่ย มันไปถึงประชาชนอย่างทั่วถึงจริง ๆ การสร้างสมดุลระหว่างการผลิต กับการกระจายตัวให้เหมาะสม อันนี้น่าจะเป็นความท้าทายสำคัญต่อไปครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการวางแผนระยะยาว เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมข่าวดีนะ